ทุกคน ใส่ปูเค็ม ใส่พริก เป็นกำเลยค่ะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เคารพและฮักแพงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel วันนี้ก็มา ไม่รู้ทุกคนวันนี้แบบมันไม่ค่อยจะแจ้งทักเท่าไหร่นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นกล้องโทรศัพท์วันนี้ก็ รีบมาแต่ทำงาน แล้วก็รีบขึ้นมานะคะทุกคนวันนี้ก็จะกินเมนูส้มตำนั่นเองแล้วก็จะมีแคบหมูนั่นเองทุกคนวันนี้ก็อาจจะเบอร์เบอร์นิดๆหน่อยๆนะคะก็ ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้มันไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะทุกคนมันก็เลย แบบมันครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอะค่ะแต่ฝนมันไม่ตกมันก็เลยอาจจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มาค่ะ มาลงมือกันเลยค่ะกำลังหิวพอดีเลยค่ะ ตำใส่ปูเค็ม อืม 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 วันนี้ก็ว่า จะไม่ทำคลิปนะคะทุกคนแต่ก็ แต่ก็ลืมแจ้งไปเมื่อวานนี้ก็เลยรีบ มาทำเลยค่ะ ถ้าแจ้งไปน่าจะไม่ได้ทำเนาะแต่ลืมลืมค่ะทุกคนก็อยากจะแจ้งอยู่แต่ลืม ก็เลย ไม่ยอมค่ะมาลงอีก มาทำอีก แข่งก็ขี่เบอร์เบอร์นิดๆเนาะ อืม อืม ซดน้ำน้ำ อืม ปูเค็มก็เค็มจมชื่อนะคะ วันนี้ก็ได้น้ำมาเหมือนเดิม ลืมใส่ถ้วย อืม เมนูวันนี้ก็กินส้มตำนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ ชุดอีกรอบ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเงินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆนะคะกำลังยูทูบเบอร์มือใหม่กะสิพูดกะสิผิดๆถูกๆนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าดูแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ทุกคนจะให้หนูทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าหนูก็จะขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ